สวัสดีค่ะนะคะ เราจะมาหารทศนิยมกันนะคะสำหรับการหารทศนิยมนะคะ เราจะไม่นิยมให้ตัวหารเนี่ยเป็นทศนิยม เพราะเวลาเราท่องเนี่ยแม่ หนึ่งจุดสอง มีไหมคะ ไม่มีมันจะค่อนข้างลำบากนิดนึงเนาะเพราะนั้นเราจะทำให้ตัวหารนะคะเป็น จำนวนเต็มนะคะ เพราะนั้นวิธีการแรกค่ะ คือการหาตัวมาคูณ ตัวมาคูณจะเริ่มจากอะไร สิบ ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน เป็นไปแบบนี้เรื่อยๆค่ะ เพราะนั้นถ้าทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง นำสิบมาคูณค่ะ ศูนย์ หนึ่งตัวต่อท้ายเลขหนึ่ง ถ้าทศนิยมตัวหารสองตำแหน่งนำร้อยมาคูณ เพื่อให้ทศนิยมหายไป เวลาคูณต้องคูณทั้งตัวตั้งและตัวหารอ่ะเพราะนั้นเรานำ สิบคูณนะคะ เพราะนั้นก็ได้เป็น สามจุดสี่แปด นะคะ คูณ สิบ หารนะคะ หนึ่งจุดสอง คูณ สิบ นะคะ เพราะนั้น คูณ สิบ นะคะ ตำแหน่งนะคะจะนับถอยหลังออกมาค่ะ หนึ่งตำแหน่งนะคะ คูณ สิบ นะคะ นี่นับออกมาจะได้เป็นเท่าไหร่คะ เป็น สามสิบสี่จุดแปด หารด้วย อันนี้นับออกมาค่ะ ได้ สิบสอง เห็นไหมคะ โอเคนะ นะคะ ถ้าใครยังคูณทศนิยมไม่เป็นนะคะ มีใครยังคูณไม่เป็นไหม นะคะ นักเรียนลองเอาคูณดูก็ได้นะคะ นักเรียนเอา สาม สี่ แปด คูณ สิบ คำตอบจะเป็นทศนิยมสองตำแหน่งใช่ไหมนะคะ นักเรียนลองเอาไปคูณดูนะคะ อ่ะ ไม่เชื่อลองคูณดูก็ได้อ่ะ เอา สาม สี่ แปด คูณ สิบ นะคะ สิบ ไม่มีทศนิยม ศูนย์ตำแหน่งใช่ไหม อันนี้สองตำแหน่งคำตอบต้องสองตำแหน่ง อ่ะ มาดูกัน แปด ศูนย์ได้ศูนย์นะคะ นี่ ศูนย์คูณสี่ได้ศูนย์ได้ศูนย์หมดเลย หนึ่ง แปด ได้แปด ได้สี่ ได้สาม ปั๊บบวกกัน ศูนย์ แปด สี่ สาม นี่ ทศนิยมกี่ตำแหน่ง สอง นับเข้ามา หนึ่ง สอง จุด นี่ สามสิบสี่จุดแปดศูนย์ แล้วศูนย์ทศนิยมอะค่ะ ไม่มีตัวเลขอื่นมาต่อท้ายนะคะ เราตัดทิ้งได้ก็คือ สามสิบสี่จุดแปด นะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ สิบสองคูณสิบ ดู นักเรียนจะได้เท่าไหร่คะ นักเรียนจะคูณกันได้ หนึ่งร้อยยี่สิบอะค่ะ สิบสอง สิบ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนับเข้ามานะคะ ก็เหลือ สิบสอง โอเค ทีนี้ เราทำตัวส่วนให้เป็นจำนวนเต็มได้แล้ว แม่ สิบสอง ท่องได้ใช่ไหม นั้นนักเรียนก็เอามาหารกันปกตินะคะ สามสิบสี่จุดแปด นะคะ หารด้วยเท่าไหร่คะ สิบสอง นะคะ สิบสอง อะไรได้ สามสิบสี่ หารปกติเลย สิบสอง สอง เป็นเท่าไหร่คะ ยี่สิบสี่ ลบกันได้ สิบ ทศนิยมตรงพอดีก็ใส่ค่ะ แล้วดึงลงมานะคะ แปด สิบสอง อะไรได้ แปด สิบสอง เก้า เป็น หนึ่งร้อยแปด ลบกันได้ ศูนย์ หยุด ดังนั้น สามจุดสี่แปด หาร หนึ่งจุดสอง ก็คือได้ สองจุดเก้า นะคะ โอเค ทีนี้ครูจะแสดงให้ดูอีกวิธีหนึ่งนะคะ สาม จุดสี่แปด เนี่ยหาร หนึ่งจุดสอง เนี่ย ได้ สองจุดเก้า ที่เราหาเมื่อกี้เนี่ยนะคะโดยอีกวิธีการหนึ่งก็คือนะคะ แปลงนะคะทศนิยมให้เป็นเศษส่วนนะคะ สามจุดสี่แปด ทศนิยมสองตำแหน่งส่วนด้วยหนึ่งร้อยค่ะ นี่ศูนย์ สองตัวก็เขียนข้างบนเป็นสาม สี่ แปด หารค่ะ สิบสองค่ะทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง หนึ่งจุดสอง ก็คือส่วนสิบ ทีนี้เราเรียนมาแล้วนะคะหารเราสามารถเปลี่ยนหารเป็นคูณได้ใช่ไหมอ่ะเราลอง สาม สี่ แปด นะคะ ส่วนหนึ่งร้อยตัวตั้งเหมือนเดิมเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนของตัวหารได้สิบส่วนสิบสองอ่ะตัดกันซิอันไหนตัดกันได้นักเรียนตัดนะสิบ หนึ่งเป็นสิบ สิบ สิบ หนึ่งร้อยใช่ไหมลองอะไรอีกคะ สิบสองกับสาม สี่ แปดตัดกันได้ไหมหรือสิบกับสาม สี่ แปดตัดกันได้ไหมตัวบนกับตัวล่างนะคะอ่ะลองดูซินะคะสิบสอง สองเป็นเท่าไหร่ สิบสอง สองเป็นยี่สิบสี่นะคะอ่ะลองตัดนะครูตัดนะสิบสอง หนึ่งเป็นสิบสอง สิบสอง สองเป็นยี่สิบสี่ ลบออกจากสามสิบสี่เหลือสิบดึงแปดลงมาเป็นหนึ่งร้อยแปด สิบสอง เก้าเป็นหนึ่งร้อยแปดเพราะนั้นจะเหลือแค่เท่าไหร่คะ เหลือยี่สิบเก้าคูณหนึ่งส่วนด้วยสิบคูณหนึ่งก็ได้เป็นยี่สิบเก้าส่วนสิบนะคะ ถ้าตอบกลับเป็นทศนิยมส่วนด้วยสิบทศนิยมกี่ตำแหน่งคะหนึ่งตำแหน่งเขียนยี่สิบเก้าเรียงหนึ่งตำแหน่งนับเข้ามาเนี่ยค่ะตอบ สองจุดเก้า เหมือนกันโอเคนะ